สวัสดีครับผมกุนุยครับวันนี้ครับมานุ่มจีนน้ำยาปลากุ้งเอ่อกุ้งทอดวันนี้ครับ นี่ครับกุ้งแหละเทือทอดๆเลยครับวันนี้ อ่า มากับมา กับปักนอกเหมือนเดิมกับมากมายเดี๋ยวใส่พริกป่นก่อน พริกป่นตีกัวมาเองมา กัวเองอ่ากับมือเลยครับ อ่าครับใส่ลงไป กับมีอันนี้มันมีตัวซอยที่ผมชอบ อ่าใส่ไปกันกัน อืม กับเหมือนเดิมกับการไปได้นี่ผมชอบมากๆแต่แต่ทุกทีเลยเม็ดอ่าเม็ดกระถิน เม็ดกระถินมันบานๆนะ ได้ลงไปได้ลงไปให้มันมากๆอ่า มากลับมา ลองเลยกันก่อน กับผมคนก้ามมาดูแล้วนะครับ อ่าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผม ได้ผมมีกำลังใจทำคลิปต่อไปใหม่เลยครับ มากับมานี่กับกุ้งไหลเชือกกับตัวเต้าเลยนี่ เดี๋ยวเทียมน้ำมันก่อน นี่กับตัวเต้ารสชาติมันออกหวานๆครับกุ้งไหลเชือกกุ้งตะลี อืม นั่นน่ะที่ตึงยาได้กินครับพอตามมีน้อย กับผม มีแต่กุ้งตัวเล็กกับกุ้งตัวใหญ่ๆครับ มีจ้องแบบนี้ นุ่มนุ่มจีนนุ่มจีนนุ่มจีน นุ่มจีนหนึ่งกิโลเหมือนเดิมครับ กินได้ไม่เกิดเบิดสักวันเลยครับผม กับนี่ก็กระเทียมดอก อืม ครับกับกับอันนี้ครับ กับบรรยากาศกับวันเย็นเย็นเย็นครับนี่ครับเป็นไม้จัดไหม นั่งหนึ่งงานกับผม อืมครับผมเป็นไม้จะจัดเลยครับ อ่า วันเย็นเย็นตอนเลิกงาน กับเต็มหนึ่งกิโล อ่า ขนมจีนน้ำยาป่า กับกุ้งสดๆหวานๆ อืม นี่ครับผม ขนมจีน อืม จัดวันอะไรเรื่อง อืมครับเดี๋ยวเจอเลยเนี่ย ครับ วันนี้ครับก็ไปไหนครับวันเย็นเย็นเย็นครับ น้ำจีนน้ำยาปลาหนึ่งกิโล กับพริกกล้วยเองปักกับปักบานๆ แล้วเรียนครับผมจบกินนี่ มันติดรักร่องวันกินก้นมันนะ ครับตอนนี้ครับบรรยากาศ เริ่มจะก้าวหน้าเรียงกับ ฤดูนี้ก็ฤดูนี้คือฤดูก็ไงนู้ หมดแดงครับผมปีนี้ได้ได้กินแล้วแหละ นี่ครับผมน้ำจีนน้ำยาปลากุ้งทอดทอด ด้วยไม่กระกิน มันมันหอมหอม มาครับมามามาครับ แต่คลิปนี้นะครับผมบอกว่าน้ำไม่แนะนำเด็กและเยาวชนครับผม ไม่เชิญชวน แล้วก็ไม่ไม่ไม่แนะนำ ก็จิ้นมันมัน กุ้งรสจัด ลูกชิ้นเป็ดเป็ด อืมเดี๋ยวเอาเอาก่อนว่า นี่ครับ นี่ครับผม อืมครับสดๆเลยสดๆเลย กับไก่ว่างๆก็จัดเลยนะครับบ้านบ้านเย็นๆครับผม นุ่มจีนน้ำน้ำยาป่า อืม เนี่ยครับผมจบกินประจำครับผมเป็นคนใต้ยิ่งเด็กผมจบผมจบกินหมาก ผมจะปวดน้ำยาป่าผมจบกินวันอ่าบ่อยๆเลยครับ อยู่ตรงบันตะกลางถ้ามันตะกลางผมกินได้เลยเลย อืม จัดเต็มเลยครับนึ่งกิโลครับกับกุ้งสดๆ นี่ครับผม ตอนนี้ครับเริ่มก้าวหน้าเรียงกันนู้นละปีนี้หมดแดงแกงเลี่ยงแกงอมหรือว่ายำทำได้ไล่เมนูครับปอหน้าเลียงๆ หมดแดงก็เริ่มจะเริ่มทำรังเริ่มใกล้ อยู่กับประจำทุกปี หน้าเลี้ยงนะก้นก็ตามแบบแต่มีหน้าก้นหน้าเลี้ยงปลากระดูดปลาห้าบดแดง บานๆหัวเสียบานๆ อืม เดี๋ยวผมก็มาคอมเมนต์กันได้นะครับผม ใครคิดเป็นเพื่อใครว่าคอมเมนต์เป็นเพื่อกับผมครับ ตอบทุกคอมเมนต์ครับ อืม กับผมในการในในในต้นปาล์มมันนี่ ยามเย็นนั่งเรื่องงาน ต้นปาล์มมันเรา ปากใต้มันเรา อ่า น้ำแข็งไม่ตึงจ้ะวะ กับการการได้ปลาดุกไปน้ำแข็งได้ปลาดุกไปต้องตัว แต่พอมันมันมันออกออกออกรสชาติ อืม กับกุ้งทอดทอด กุ้งตะลีกุ้งกุ้งทอดทอด มันจะกุ้งกุ้งหวานหวาน มันมันเม็ดเม็ดกระติ้นปักมันบานแล้วก็ เป็ดเป็ดด้วยน้ำจิ้มน้ำจิ้มน้ำจิ้มน้ำยาป่า กุ้งตัวหลังก๊อกเออ ก้าวก๊อกเออก้าวกันเลย อืม จับน้ำจิ้มน้ำจิ้มน้ำยาป่า ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูที่ว่า เมนูที่ ดังนะครับ น่ากิน กินได้ไม่เคยเบื่อ กุ้ง กุ้งจะมีความหวาน ความร่อยครับ ลูกตัวพอดีเลย อืม นี่แหละครับ อืม กับผมทุกท่านนี้ครับขอบคุณมากครับผม ขอบคุณทุกการติดตามกับผมขอบคุณทุกการ รับชมรับดูกับผมเดี๋ยวคลิปหน้าไปเล่นมานำเสนอใหม่ๆผมจะเอามาลงเรื่อยๆครับผม ขอบคุณมากครับผมที่ทำให้ผมได้มีคลิปออกมาเรื่อยๆครับผมขอบคุณทุกการติดตามกับผมขอบคุณมากๆครับผมจากโกหนุ่ยครับ